สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มาตามในทางเลขข้างน้อยพอลี่เด้อนะครับให้พี่น้อง FC ที่เก่าเนาะ
ครับ
อืมหลายคนก็สิมีโชคกันในดอกสำหรับในทางพอลี่ซื้อว่าจะวงหลายตัวเติบอยู่มื้อนี้เนาะ
ไปบ่แม่น
เออครับ เป็นแนวทางเลขร่วมก่อนนะเลขร่วมของตัวใดครับ
เบิ่งเลขรวมของวันที่ยี่สิบหกครับ
เออเขาหลายนะครับผม
มันโอ้ยคือเขาหลายเด้อ
นี่ ศูนย์สี่
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ห้าสอง
หาซองเนาะ
ครับครับ
ปาดโต
สามเฉพาะชุดร่วมเนี่ยเขาสาม
ครับ
โอ้พอ FC มาละให้เนาะเลขร่วมเนาะ
ครับ
เด็กร่วมเขาดีเลยนะ
อืม เดี๋ยวจะเลขจับพอลี่หน่อยท่านแม่น <laughs> เอาอยู่จับมาได้เนาะอ้าวได้อันหนึ่งตัวนี้
เอาเฮ็ดไป
เขาจักหม่องบัด
ตาย
แต่กาชาตินี่นะนะครับแต่กาชาติเก้าศูนย์นะครับอืมอ่ะนะครับเบิ่งบัตรเบิ่งชุด ยอดนิยมนะครับอืมชุดยอดนิยมนะครับ มีตัวใดเขาบ้างนะครับกสิมีจับอะไรเนาะพอดีเนาะ
ครับ ครับ
ใส่เข้ามาจับอะไรเนาะ
ก็ถือว่าเขาจับบ่ได้ซื่อ
สี่ห้า ครับ แต่ว่าในเขาได้จุดของตัวเนาะครับ แล้วมีเด่นเด่นพิเศษนี่เขาซี่เนาะ
ครับ
ส่วน VIP เนี่ยนะครับ พอดีว่าได้จับ40ให้ได้ออก40เด้อนะครับ อืม04
โอ้มีอยู่จำบ่ถึง
เออนะครับแล้วก็มี
อืม
นี่นะครับเนาะเขาศูนย์เนาะนะครับ อืมสำหรับในทางพอดีอ่ะแก้มือกันไหมพี่น้องนะครับ อืมสำหรับในทางของพอลี่นะครับ
ยี่สิบ ยี่สิบ
อืม <laughs> อันนี้เรียกมันหน่อยตัวจับวัตถุตัวถือเลยเนี่ยแปดสี่สี่ศูนย์สองแปดหนึ่งคูสองคูสามคูสี่คูอืมผมรีบจับเลยคือว่าถือ
เพิ่นก็จับหนึ่งสองสามสี่
โอ้มันจับขวางไว้เนาะ
สี่อยู่เด้อล่ะเพิ่นจับบ่ได้
มันเออมันจับขวางมันเลยไปสองสี่เนาะอืมให้มันจับคูนี่มันถือเลยนะมันเรียกมันเรียกมันทำกันนะมันแปดสี่แปดสองมาแล้วมาละผมว่าแปดศูนย์ก็จบแล้ว
เพิ่นสี่
สี่สอง
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์มาศูนย์ศูนย์มาแล้วศูนย์ศูนย์เนาะอ่ะแก็บมือไม้พี่น้องคนหวานเบิดมาดีมันก็แล้วศูนย์ศูนย์ให้
ครับเบิ่งของวันที่ยี่สิบเจ็ดมื้อนี้ครับ
อืม ครับมีเกียรติเนาะนะครับอ่ะวันนี้เบิ่งดีๆเด้อนะครับ มีสิทธิ์เขาดีก็เอาไปตื้อยังเนี่ย
ชุดชุดร่วมเพิ่นมีลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดสี่หนึ่งสามแปดจับคู่สี่สามหนึ่งแปดสี่แปดสี่หนึ่งพิเศษปกติ VIP สองหกเจ็ดศูนย์จับคู่ให้ก็สองเจ็ดหกศูนย์สองศูนย์เจ็ดศูนย์เบิ้ลหกหกสองสองเด้อค่ะ
เอานะครับแคปหน้าจอไว้นะครับจะได้ว่าพลาดโอกาสดีๆเนาะเออว่าเนี่ยจะเขาอะไรคือเขาอะไรเนาะเขาเรียกเนาะ
ครับครับ
อ่านะครับอ่าเอาลงเลยครับเขาเรียกวันนี้ว่าตามชุดเจาะเพิ่นนะครับเจาะยังมัน
ชุดเจาะลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดครับ
เดี๋ยวเราสิกาชาตินะครับอืม ก็สิมีลาสตาร์นะครับศูนย์หกหกเด่นศูนย์นะครับ จับให้หกหกศูนย์สองศูนย์ศูนย์แล้วก็เก้าหกส่วนเฉพาะกิจนะครับ จับมาสามตัวหนึ่งแปดสี่เออหนึ่งสี่แปดนะครับ เด่นแปดจับสิบสี่เจ็ดสองสี่สองสามเจ็ดนะครับ ส่วนกาชาตินะครับมีเจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับ เด่นเจ็ดจับให้เจ็ดเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์สามนะครับอ่านะครับเดี๋ยวเป็นชุดลาสตาร์เนาะหามาชุดยอดนิยมนะครับอ่าไม่ตีอ่าน
ยอดนิยม
อืม
พิเศษปกติ VIP ครับ
พิเศษมีศูนย์เก้าเก้า ศูนย์เก้าเก้าเด่นเก้าจับคู่ให้ก็ศูนย์เก้าหกศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ปกติหกแปดห้าเด่นสามจับคู่สองแปดหกสามหกแปดแปดสาม
ให้ว่าให้มันเป็นศูนย์เก้ากับเก้าศูนย์คือพอดีเขาจับเก้าเก้าโอ้เก้าเก้าไปเรื่องเลย
VIP ห้าเจ็ดหนึ่งเด่นแปดจับคู่ห้าเจ็ดหกแปดสองหกห้าหนึ่งแค่นี้เด้อค่ะ
ครับว่ามันพิเศษเนาะ
อ่า
มันมีอันแตศูนย์เก้าเนาะ
พิเศษ มันเข้าหยังมา
เพราะว่ามันมีเก่าเก่าเรื่องอยู่
มันออกเก่า
ก็เลยบอกใส่ให้
มันออกเก่าๆติ
อืม
ว่ามันมีศูนย์เก้าสองตัวนะก็เลยถาเลยสงสัยเนาะพอดีคือว่าจับเก่าเก่าเนาะเลยเห็นชุดเทิงเพิ่นผมก็เลยว่าเอาชุดเทิงเอาเรียกเอาโลดเนาะ
อืม ครับครับ
ก็ได้ที่เก่านะครับ อืมตามเบิ่งเด้อนะครับเลือกกลับเป็นหกก็ได้
ครับ
พวกนี้ก็ว่ากลับหกเลยมันก็มีอีกแล้ว
กลับไว้ให้อยู่
อ๋อกลับไปอยู่เนาะมันก็เลยว่ามีเนาะ
คันมักมันมักเป็นจั่งซั้นล่ะ
ครับผม
หมู่บ้านนี่เบิ่นได้หลายเนาะ
มันหลายเนาะอ่ามันก็เป็นว่านมันเลิกก็บอกได้ว่าให้มันเบิ่นมันมาเนาะกันดีๆแล้วก็ว่าซั่นเนาะ
อือเออหมู่บ้าน เออมันเบิ่นหลายหมู่บ้านอือ
แล้วแม่นอีหลีเนาะเขาเรียกนะ
แม่นแม่น
อืม
เบิ้นมันก็มี
เบิ่นนี่ก็ซื้อง่ายเนาะ
เบิ้นสองคู่พร้อมพู้นเดะ
บ่ได้ลงทุนหลาย
แต่ว่านเนี่ย
แม่น
อืมนะครับเลยเบิ่นก็อืมเป็นสิละเลยฮานอยเนาะให้น้าเขาเขาดีดีเบิ่นเนาะ
เบิ่นสาม
ลาวก็
สามคู่หมู่บ้าน
เออมื้อนี้
ย้านย้านเบิ้นอยู่เดะลาว
มื้อนี้มีลาวเด้
มื้อมื้อนี้เล่าวะ
ถ้ามีลาวนี่ฮานอย
มีมี
เออเอาพอดีโชว์นะพอดีวิเคราะห์ตัวใดตัวนี้
สิบ่ปานใดเดะ
เออลืมตั่ว
ก็สู้พี่น้องนะวิเคราะห์ตัวใดนี่
ไอ้อันชุดรวมมันบ่
คือว่าสิมีชุดร่วมเขาเล่า
ชุดรวมมี
เนาะ
ค่าข้างบนชุดรวมนี่สิเข้าลาวก็มีสี่แปดสามแปดโอ๊ย
บ่แม่นบ่มี
สามเจ็ด
มีสี่แปดเด้อ
มักสามเจ็ดบ่
มีแต่สามเจ็ด
อ๋อมักพอดีมักสามเจ็ดเด้อนะครับเป็นชุดเล่าเนาะ
ครับ
ชุดล่างมีบ่
ชุดล่าง
ชุดล่างมันเป็นหนึ่งสี่ห้าสองมากกว่า
อ๋อเฮา
บ่มักมักข้างข้างเทิง
อ๋อเฮามักสี่สองก็ได้
เออเพิ่นมักข้างเทิง เอ๊ะไว้ข้างล่างเนาะ
เออเฮามักสี่สองก็ได้ครับ
แต่ส่วนมากมันก็เอามักเอาชุดนี้ล่ะไปออกลาว
ส่วนมากมันมักออกชุดบนแต่ว่ามันก็บ่แน่เฮ็ดสี่สอง
ครับก็ลองเรียกกันเด้อนะครับ ชุดร่วมเขาเล่าได้กันเด้อนะครับ
อ้าวมันมีสี่สองแล้ว
ครับครับ
อ่าลงเลยครับ
เอามันคนละอันตัวนี้
ฮะ
เฮ้ย
อืม
โอ้วันนี้กับประตูประเตนี่เราเก็บ
อ๋อยี่สิบหกเลยของต้องของมื้อนี้
ลืมเบิ่งวันที่ลืมเบิ่งวันที่
ถึงว่าลงเลย
บ่บ่แม่นมื้อนี้
นั้นแล้วต่อลงนะมันต้องมาลงงง
นี่จังแม่น
นี่อันนี้มันจั่งแม่นสามแปดสี่แปดนี่
เอ อ
โอ้ยนั่นน่ะสามแปดสี่แปด
เอาแฟนเอาไปพี่น้องไป
ก็ย้อนเพิ่นอ่านว่าหั่นสาม
อ่านผิดว่างั้น
เออ
เอออันนี้จังแม่นว่าหั่นมันจับผิด
อันนี้มันเป็นของวันวัน
เออ
ที่ยี่สิบเจ็ดมื้อนี้ครับ
เพิ่นจับวันที่ยี่สิบหกว่าหั่นจับผิด
ครับ
3848 ครับ ถ้าที่เป็นลาว
อ่านะครับล่างเนาะจับตัวได้เหรอพอลี่จำตัวมาก
3848
โอ้ยเอาเอาสามแปดกับสี่แปด
แม่น
เอ้ยก็ว่าเว้นรักนะฮะ
สามแปดกับสี่แปดบัดจับให้คือบ่มีบัดนี้
เอาสองคู่เนาะ
สองคุยมันบอกแล้วของเข้าใจไว้หยังอะเนี่ยสามแปดสี่แปด
บ่บัดจับให้
มันต้องว่าสามแปด
สี่แปด
สี่แปดนั่นไง
บัดนี้จับให้คือบ่มีบัดนี้
จับแล้วนี่เด้เอาไป
อันสาม สามแปดบ่มีเด้อมีแต่สี่แปด
เอาจับเอา
อืมให้เพิ่นจับเอาเพราะว่ามันอันนั้น
เล่าวเนาะ เป็นเล่าวเนาะ
เราสิดึงแต่ตัวไอ้นั่นมา
เรียนมาให้เด้
สามแปดสี่แปด
แม่น
เอาละครับเป็นว่ามักเล่าวคือสามแปดกับสี่แปดนะครับ
อ่า
ตามนี้เด้อนะครับเอาลงเลยครับพอลี่ส่วนเนี้ยแม่นเนี่ยเราบอกใส่กันเบิดเขาก็เลยงงเลยหยังสามแปดสี่แปดนะ
สองคู่
เออสองคนระวังห่างเลยนะ
สามแปดสี่แปดเพิ่นเว้าต่อกัน
เออมันเลยงงอะนะ
เออ
สามแปดสี่แปดเลยมัน
ตรงเว้นวรรคไป
เห็นว่ากันหน่อยตีเป็นสี่ตัวก็ซื้อไปเลยไหมสามแปดสี่แปดก็ระวังนะ
สี่ตัวเขาก็นั่นเนาะมันจั่งได้หลาย
จะได้ไรเอาประสานต่อเนาะฮะวันนี้ช่วยชุดร่วมนะครับอืม
ชุดรวมครับชุดรวม
อ่าชุดร่วมนะช่วยเรากันเนี่ยเอา
ครับ
เอาตามนี้ครับวันนี้มาช่วยชุดเจาะ
มือชุดเจาะครับ ชุดเจาะลาวสตาร์
อืม
เฉพาะกิจกาชาด
อ่ะขึ้นได้หนึ่งพอดีเออครับเออได้การครับอ่ะแคปหน้าจอไว้เด้อนะครับจะไม่ได้พลาดโอกาสดีๆของพอลี่เนาะอ่ะมาในเรื่องชุดยอดนิยมครับ
ยอดนิยมครับ พิเศษปกติ VIP ครับ
อ่าตามนี้เด้อนะครับแคปหน้าจอไว้ดีๆเด้อนะครับเริ่มมักตัวพอลี่จับก็ตามพอลี่เริ่มมักเอาตัวแดงเนาะพอลี่เนาะสิเนาะ
ครับครับ
ครับตามเรียกจับเองเลยเด้อนะครับผลเขาดีเด้อเขาลังเริ่มเขาแล้วแต่พอลี่จับอะไรอย่างเดียว
ครับ ครับแม่น
ช่วงนี้คือว่าเขามาดูครับ เริ่มเขาดีเขาแล้ว
ยอดนิยมนี่ล่ะมันเข้าดี
เริ่มเขาดีเขาแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
ขาดตัวพอลี่จับซะได้ๆนะนะครับพี่น้องจับเองเด้อนะครับ
อืม FC จับเอง
ครับสุชมกันมานขอบคุณหลายๆครับสำหรับพจน์ในทางพอลี่ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ